ตัดกันเลย
นี่นะครับ คือถุงหมูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้พูดกันก่อนแล้วนี่คือถุงหมูนะครับผมนะถุงใหญ่ๆนะครับ นะ วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในเขามันเป็นยังไง ข้างในมันอันตรายหรือเปล่า
ใช่
มีคนอยากรู้มากเลยนะตัดก่อนบอก
อู้
หนึ่งอย่าเพิ่งนับก่อนครับว่าเรามีกี่ชิ้นนะครับนะหยิบมาครับหยิบมาหยิบมา
หนึ่งโอ้อันนี้
มีห่อเล็กๆด้วย
สองสามสี่
เทเลยไหมลุง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่นะครับนะขนมถุงหมูครับผมนะ
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะ เออไม่ต้องนับแล้ว
มันต้องนับละ
เอาเป็นว่าเอากรอบได้เลยนะครับนะ
มันเยอะมาก
ใช่เยอะมาก
นี่ครับ
เยอะมาก
ถุงหมูนะ
อุ้ยอันนี้อะไร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอู้อู้อู้
เนี่ย มีมีอะไรในเยลลี่ดูดๆด้วยนะครับนะ
แล้วแกะกัน
มีเยลลี่ดูดๆอ่ะลุงซูมเลย เยลลี่ดูดๆขนมขบเคี้ยวเวเฟอร์นู่นนั่นนี่ถั่วเอ้ยนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดลูกเดือย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ลูกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับ นะ จะอยู่อย่างนี้ไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเยลลี่กรอบรสแอปเปิลเรียบร้อยครับลุงมันโดดไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ในถุงนี้แหละ แกะไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
คือให้ถ่ายรีวิวก่อนไม่ได้เหรอฮึ
เต็มไปหมดเลย
อ่ะแล้วก็มีลูกลูกอม ลูกอมต่างๆ นานาเต็มไปหมดเลยนะครับ นะรวมไปถึงขนมขบเคี้ยวด้วย
โอ้อันนี้ดูน่ากินดีกว่า
อ่า หลาย ๆ อย่างอยู่ในห่อนี้นะครับนะห่อสีฟ้า
อันนี้หน้าตาเหมือนเขาในอะไรแกะเลย
เท่าไหร่นะลุงในห่อเนี้ย
สามร้อยเจ็ดสิบบาท
มี
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ
มีมากะลองด้วย
โอ้อันนี้อันนี้
อ่า มีอันนี้ด้วยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไอไออะไรอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อร่อยเลย
นี่นี่ทองม้วน
อืม นะ อร่อยลุงอร่อยเนี่ย มีแบบนี้
เหมือนคอนเน่แต่เป็นแบบมะเขือเทศ
อันนี้เป็นถั่ว
แล้วคอนเน่มะเขือเทศ อ่า ขนมหลากหลายนะครับนะคุณลูกค้านะครับ ไม่อ่าลุงมีกี่ห่อนะห่อเนี้ย
หลายห่อเลย
เจ็ดห่อไหม
ไม่แน่ใจ
มีจำนวนจำกัดมีไม่เยอะ
ได้ จำนวนจำกัดนะมีไม่เยอะ
อันนี้เหมือนมัชมาโล่เลยแกะดูดิ อันนี้คืออะไร
อ่ะได้ครับนะเดี๋ยว
ขายแบบจำกัดสำหรับไอ้ลูกค้าที่
นี่ครับนี่
ใช่แล้วก็มาเป็นสีสัน
อุ้ย
ใช่ใช่เป็นสีสัน
อืม
มัชมาโล่
อืมอะไรอ่ะ
เอาหมาล่า
เออ
เอาอะไรอะไร
เป็นไร
มันอยู่ไหนอ่ะ
ทั้งอย่างหมาล่า
นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ มันจะเผ็ดชาลิ้น
เผ็ดนะเผ็ดนะ
โอ้
เผ็ดนะ
เผ็ดไหม
ไม่ได้ มันไม่ได้เป็นมากหรอกแต่มัน
ฮะ
ไปเอาน้ำมาเตรียมกันก่อนเลย
เข้าคอ อืม
โอ้โห
โอเค
มีกันให้
มา เดี๋ยวไปเตรียมน้ำก่อนนะ เดี๋ยวหนูมา
เต็มเลยใช่ไหม
ใช่มันว่า
ล้นถุงเลย
เป็นขนมแปลกๆที่ของจีนเขากินกัน
ไอ้กรรไกรนี่เขาให้มาด้วยเหรอ
ไม่ได้ อันนี้ของเรา
ไอ้ไอ้ไอ้ไกรไกรตัดถุง
ใช่ นะ มีอะไรหลากหลายก็แปลกๆที่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาเยอะมาก
อ๋อมี มีมาม่าห่อเล็กนี่ด้วย
มีมาม่าด้วยเหรอ
เนี่ยมีถั่วด้วยเห็นไหม
มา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 
เนี่ยถั่ว
โอ้ย
มาม่าเผ็ด
มา
มีมาม่าด้วย
อืม
อู้มามาเอามาเอามา เอาไปต้มไหม
โอเคครับนะจบการรีวิวเท่านี้นะครับนะเยอะมากจริงๆเลย
โอเคนะ จากการรีวิว ถุงหมูนะครับ ขนมถุงหมู มีจำนวนจำกัดนะครับ
อ่า
เป็น limited เท่านั้นนะครับ limited เท่านั้น
ใช่ limited
ฮะ
จากห้าร้อยกว่าบาทเราขายแค่สามร้อยเจ็ดสิบพอ
ไม่มีตัวนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้เหมือนคอนนี่เลย
ป้ามาแล้วจะใส่แมสทำไมอ่ะ
อ่
อืม
อื
า
โอเค
ม
โอเค
อ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
bye bye อืม
ย